สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เนย ซินญอริต้า อัปเดตความรักยาว 10 กว่าปีกับนักฟุตบอลทีมชาติ หลังผันตัวไปเล่นการเมือง เรียกได้ว่าเป็นอดีตนักร้องสาวสวยอย่างเนย ซินญอริต้า ที่ได้ผันตัวไปเป็นนักเมืองกันแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวได้อัปเดตความรักยาว 10 กว่าปี นักฟุตบอลทีมชาติ ครอบครัวเริ่มใจเย็นไม่ไหว เร่งอยากอุ้มหลาน โดยได้เผยว่า ความรักเป็นยังไงบ้าง ก็ดีค่ะ หัวเราะ ยาวนาน 10 กว่าปีแล้วค่ะ เมื่อไหร่จะแต่ง เรารู้สึกว่าตอนนี้ทุกอย่างค่อนข้างโอเคหมดแล้ว และผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัวก็โอเคหมด เพื่อนฝูงโอเคหมด เราก็พอใจในตรงนี้แล้ว ปีนี้จะมีข่าวดีไหม ขอไปถามโหร ถามพระแป๊บนึงนะคะ หัวเราะ 10 กว่าปีเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะเราอยู่กันเหมือนเพื่อน เหมือนครอบครัวอยู่แล้ว ก็เลยเป็นแบบนี้ ยั่งยืนไปด้วยกัน แต่ศิลปินรุ่นเรามีลูกมีครอบครัวกันหมดแล้ว ใช่ค่ะ เพื่อนก็มีลูกกันหมดแล้วค่ะ ยิ้ม มีภาพนั้นบ้างหรือยัง ก็ไม่แน่ใจว่ายังจะไหวอยู่หรือเปล่า เพราะอายุก็ไปเยอะแล้วค่ะ เพราะงานเรามีหลายบทบาทด้วยหรือเปล่า ใช่ค่ะ อาจจะเป็นคนสนุกกับการทำงาน และเวลาทำงานคือลุยเต็มที่มาก เราเต็มที่กับทุกๆบทบาทมากๆค่ะ ครอบครัวเรียกร้องอยากอุ้มหลานไหม ก็มีบ้างค่ะ แต่ก็บอกทุกคนว่าใจเย็นๆนะคะ แต่ทุกคนก็บอกว่าใจเย็นไม่ไหวแล้วนะ หัวเราะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ